3 พฤติกรรมนะคะที่เขาทำเหมือนจะรักคุณ แต่ก็ไม่ได้รักคุณ เหมือนจะสนใจคุณ แต่ก็ไม่ได้สนใจ เหมือนจะชอบ แต่ก็ไม่ได้ชอบคุณ มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยมามาหายหายอีแก๊งมามาหายหายเนี่ยไม่เคยหายจากชีวิตคุณไปแบบถาวรหรอก เอาจริง คุยเป็นปี2ปีก็ยังฝังรากลึกอยู่ แต่ว่าในการมามาหายหายคือความไม่สม่ำเสมอในการคุยกัน การแชทกัน บางคนหาย1สัปดาห์โผล่มา บางคนหายไปเป็นเดือนสุดท้ายกลับมา อันนี้คาดหวังในเรื่องของความรักความจริงใจไม่ได้นะคะ ถ้าคนที่จริงใจรักจริงอยากมีครอบครัวแบบอยากคบกันจริงๆอ่ะ มันจะมีความจริงใจมาก่อน จะไม่ใช้พฤติกรรมนี้ พฤติกรรมนี้ก็คือพฤติกรรมของคนที่ มันอาจจะมีอย่างอื่นที่ดึงดูดความสนใจแล้วก็ไป แต่พอรู้สึกแบบไม่ก็มาหาเพื่อนคุยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ข้อที่2คือตอบบ้างไม่ตอบบ้าง ตัวเขาเองยังเคลียร์กับเขาไม่ได้เลยว่าตกลงเขาพร้อมที่จะมีแฟนไหม หรือบางคนก็พร้อมที่จะมีแฟนแหละ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์เขามากพอ หรืออาจจะยังไม่ได้เรียนรู้กันมากพอ ซึ่งมันเกิดได้จากหลายปัจจัยหนึ่ง ถ้าคนที่มีแฟนต่างชาติ อาจจะในเรื่องของภาษาคุณไม่ได้อะ มันก็จะทำให้ผลลัพธ์ในการคุยไม่ success นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าบางคนก็คุยได้อยู่ บางทีเราอาจจะยังไม่ใช่สเปค หรือ เขาอาจจะยังไม่ได้โดนใจ หรือเขาอาจจะคุยกับคนอื่น มีหลายปัจจัยนะคะ อันนี้แต่คือโดยรวมๆแล้วอ่ะยังไม่ได้ทุ่มให้กับเรามากพอโอเคไหม ข้อที่3นะคุยแบบจริงจัง แล้วก็หายไปเลย แล้วก็กลับมาใหม่ หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุยจริงจังเป็นมั่นเป็นเหมาะ สไตล์แบบว่าอยากแต่งงาน อยากใช้ชีวิตคู่ อยากมาหา คือ วาดภาพสวรรค์วิมาน ก็คือพูดง่ายๆว่าให้ความหวัง ให้ความหวัง ให้คุณรู้สึกดี ให้คุณรู้สึกแบบคิดต่อกับเขาอ่ะ โอเคไหม พอคิดต่อแล้วก็คือวุบ <laughs> ฝันนั้นหายไปก่อน ฝันนั้นเงียบไปก่อน แล้วเขาก็เงียบหายไปสักอาทิตย์หนึ่ง คนที่จะเป็นจะตายกระวนกระวายเป็นคุณละ เพราะอะไร เพราะเขาทิ้งระเบิดลูกใหญ่ทำให้คุณรู้สึกดีแล้วในใจของคุณน่ะ ซึ่งมันมีเขาแล้วเขาก็พูดทุกอย่าง motivation คุณแบบหนักมากๆเลยกับความฝันที่ยิ่งใหญ่ แล้วเขาก็หายไป สุดท้ายเขาก็กลับมาใหม่ กลับมาใหม่ก็คือก็พูดดีเหมือนเดิม ทำให้คุณรู้สึกว่าไอ้เรื่องที่เขาทำทั้งหมดแล้วเขาเงียบหายไปอ่ะ คุณจะไม่ถามแล้ว แล้วคุยก็เริ่มใหม่กับเขาอีกเหมือนเดิม แล้วมันก็ทิ้งบอมให้กับคุณแบบนี้อีกเหมือนเดิมอ่ะ อันนี้เราเรียกว่าพฤติกรรมของคนที่เลี้ยงคุณไว้เฉยๆ เลี้ยงไว้ไม่รู้ว่าจะใช้ประโยชน์ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่แหละ อาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นคนที่สวยเซ็กซี่ดูดีสำหรับเขาก็ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ ที่มันแบบรู้สึกว่าเขาอะอยากจะคุยกับคุณแบบเนี้ยแต่เขาไม่หายไป เราเรียกว่าพฤติกรรมของคนที่ไม่ได้จริงใจ ไม่ได้รักจริงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ยอมหายจากเราไปสักทีโอเคไหม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชชะเอมนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ